คิดถึงอยากตั้งแคมป์เหมือนวันนั้นสักรอบนะ
จริง
ไม่อยากจะเมาส์แต่
แต่ก็เมาหน่อย
เมาหน่อยเอาพูดเลย
เมาหน่อย
ตอนที่เริ่มจะนอนอ่ะ ที่น้องแมวมาเล่นกับเราอ่ะ
ไอ้แมวสีครีม
เออ
มันชอบมองออกไปตรงทุ่งนา
มันชอบมองแบบจ้องแบบ
จ้องแบบ
เหมือนมันเห็นอะไร
ใช่ไหม
เออ
มันเป็นที่โล่งๆแล้วแบบ คือกลัวไม่กล้ามอง เพราะกูกลัวหันไปปุ๊บ ว่าไงจ๊ะสุดหล่อเงี้ย คือตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันปี1ใช่ไหมแล้วปี2ปี3อาจจะได้ไปกันอีกแต่พอปี4อะ เราแยกย้ายไปใช้ชีวิต เราไปทำนู่นทำนี่กันมีงาน อยากให้เก็บบรรยากาศ กันเอาไว้ แล้วก็อยากให้มัน จบกันไปอ่ะ ก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกเว้ยวันไหนที่เราว่างตรงกัน เราก็มาเจอกัน อย่าลืมกันก็พอ
เออแต่ว่าเราได้เปิดใจคุยกันด้วยนะ
เปิดอกเปิด
คุยกันทุกเรื่อง
เปิดใจคุยกันเรื่องที่เราไม่เคยบอกเรื่องที่
ใช่ไม่เคยบอกกัน
ใช่ทำให้วันนั้นกูรู้สึกว่า เรารู้จักกันมากขึ้น
ใช่ใช่
ร้องไห้ฉ่ำ
เสียน้ำตาเยอะนะกูจำได้มีคนตื่นมาตาบวม
บวมหมด
บวมหมดทุกคนไม่ต้องใคร
ขอทิชชู่เพิ่ม
แต่ตากูไม่บวมตื่นมากูตัวบวมไอ้เหี้ยแดกเหี้ย ไม่โอ้โหพุ่งมาอย่างนี้แต่เช้ากูนึกว่าเป็นไอ้เท่ง
โอ้ย
โดยรวมก็คือประทับใจ
เออ
ประทับใจมาก
เออ แต่วันนั้นก็แบบขอบคุณทุกคนมากที่แบบมากันอะไรอย่างเงี้ย มีแบบ moment ด้วยกัน
ไปกลับบ้านเถอะวันเนี้ย นอน
กลับบ้านเออ
ไปไปไป
แยกย้ายเจอกันทีหน้าเย้
ไป
ครับ